ครัวคุณต๋อย ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่คือรายการครัวคุณต๋อย อาหารเวลาที่สอนทำเนี่ยมันก็มีหลายอย่างด้วยกันก็มีแกงบ้างมีผัดบ้างมียำบ้าง
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงๆของเราเนี่ยถ้าจะขาดยำไปเลยเนี่ยบางทีมันเหงามันเศร้า
ไม่ได้เลยมัน
เพราะ
มันสร้อยไง
เหมือนไม่ครบมันดูคือยำมันทำให้ชีวิตรู้สึกว่าจี๊ดจ๊าดจูดจูดเงี้ยมัน
โอ้โห
จูนนี่คงไม่ใช่
จุดๆนั่นเข้าห้องน้ำแล้วนะฮะ
อ๋อครับผม
แต่ว่ายำมันจะเป็นครบรสเนี่ย
ครบ
ใช่
แล้วมันมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวาน
ใช่
และยำแบบไทยๆอ๋อ
และที่สำคัญ คือไม่อ้วน คนที่ชอบกินยำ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 อะไรเงี้ยไม่อ้วน คือยำพวกยำหนูกินทุกวันครับผม
กินยำบ่อยไหม ดูผอมเพรียวเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยผมก็กินยำบ่อยมากไม่เห็นเรียบ
ผอมเพรียว ฮะ
ยำอะไรล่ะ
ผอมเพรียวเลยแต่ละคน
ครับผม
ยำขาหมู
แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นยำซึ่งเป็นยำของสวนอาหารบางบัว
ครับ
สวนอาหารบางบัวนี่อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี สวนอาหารแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาสุดยอดมากเจ้าของจริงๆเลยเนี่ยคือพี่ผู้ชาย
ครับ ครับ ครับ
จริงๆเดิมทีเดียวเลยเนี่ยอยู่ปั๊ม
ครับอ่ะ
เป็นเด็กปั๊ม
เจ้าของเป็นเด็กปั๊ม
เป็นเด็กปั๊มมาก่อนทำงานที่ปั๊มต่อมาวันหนึ่งก็ไปทำงานร้านอาหาร
ครับ
ครับ
ทำงานร้านอาหารก็ไม่ใช่ทำงานร้านอาหารพูดผิดไปทำงานปั๊มทำทุกอย่างอะ
ครับ
ทำสักกระเบือยันเรือรบทำใช่ไหม
ครับ
ทำจนน่าจะเป็นเจ้าของปั๊มอ่ะ
ทำไม่มี ไม่ได้เป็นหรอก
อ่า
ไม่ได้เป็น
ไปแต่งงานกับผู้หญิงเป็นแม่ครัว
อ๋อ อ
ครับ
ไปรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ครัวแต่งงานไปอยู่กินกันมาเปิดร้าน
๋อ
จนมาถึงตอนนี้ก็เกือบ30 ปีแล้ว
อ๋อ
สู้ชีวิตสุดๆสู้สุดๆ
สู้มาก
ครับ
แต่ว่าความสู้ของเขาน่ะทำให้ประสบความสำเร็จและรสอาหารของร้านนี้จัดจ้านจริงๆวันนี้จะมาสอนทำยำไก่บ้านหัวปลี
ครับ
อ่า
อย่าเพิ่งไปไหนเด็ดขาดเพราะเมนูนี้ถ้าท่านทำและเชิญใครมาเสาร์อาทิตย์นี้และนั่งกินด้วยกันผมการันตีได้ว่าเขาลองจาก
ครับ
มันอร่อยจริงๆแต่มันมีเคล็ดลับ
ครับ
จะอร่อยได้ยังไงขอเชิญพบกับคุณธานินขานวลครับสวนอาหารบางบัวจังหวัดปทุมธานีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
นี่ลูกชายนะครับคุณพ่อประวัติอย่างที่อาพูดทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นล่ะแล้วจริงๆคุณพ่อเป็นนักสู้จริงๆแล้ววันนี้ลูกมาสู้ต่อ
ครับ ครับ
ลูกมาทำต่อมาดูแลต่อ
ครับ
วันนี้ท่านจะได้พบกับเมนูซึ่งท่านจะคลาดสายตาวิธีการทำไม่ยุ่งยากแต่มันมีเคล็ดลับชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่คุณพ่อครับ
ครับ นี่ครับที่เป็นเครื่องเคียงทั้งหมดครับ
ครับยำไก่บ้านหัวปลี
ครับ
เราเริ่มต้นจาก
นี่ นำไก่ครับมาล้างให้สะอาดครับ
ครับ
แล้วก็ เอาขิง ใบโหระพาครับแล้วก็ตะไคร้ครับ ใส่ไปในตัวไก่
นี่
ครับ
ขิงนะครับโหระพาแล้วก็ตะไคร้ยัดใส่เข้าไปในตัวไก่เพราะไก่นี่เราจะเอาไปนึ่ง
ไปนึ่งครับประมาณ
ใช่ไหมฮะตอนนี้เราก็เลยต้องยัดใส่ก่อนเพื่อให้มันมีความหอมของเครื่องเหล่านี้
หอมของสมุนไพรครับ
ติดเข้าไปอยู่ในเนื้อไก่
ครับ
นะครับเอาไปนึ่งนานเท่าไหร่
ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง
โอ้โหนานเนาะ
ครับ
จริงๆท่านผู้ชม
ครับเพื่อให้ไก่มัน มีกลิ่นหอมครับ
เนี่ยให้มันเข้าอ่ะความจริงมันสุกก่อนนะคุณณวัฒน์แต่ป้องกันให้กลิ่นมันหอมอบ
ครับ ครับ ครับ
อวน
อวนอยู่
อ๋อคือตัว
เข้าไป
ใช่ 2 ชั่วโมงมันก็จะอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นก็เอาไก่มา
เครื่องทั้งหมดอยู่ในเนื้อไก่
เลาะกระดูกครับแล้วก็นำไก่เนี่ยมาฉีก ให้เป็นชิ้นแบบประมาณพอดีคำครับส่วนหนังเนี่ยเราเก็บไว้ก่อน
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนหนังเก็บไว้
อ๋อเอาเนื้อมันมาเลย
ครับ
เนื้อนี่
ครับเราเอาแต่เนื้อแล้วมาฉีกครับ
ผมชอบตอนฉีกไก่ตรงฉี
อุ้ย
ครับ
กอกเนี่ย
เพราะว่าเราต้องใช้ฉีกครับพอถ้าเกิดใช้หั่นเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
จะไม่ค่อยอร่อยครับ
ไม่อร่อยเลย
ครับ
เวลาโมโหละ
ต้องฉีก
ครับต้องใช้ฉีกครับ
โบราณก็ใช้ฉีกเนี้ย
ฮะ
ครับ
เราก็จะถูกใช้ตอนเนี้ย
ครับ
ครับแล้วก็ห
แล้วก็หัวปัลี
วปลีครับนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ
ครับหัวปลีต้องเลือกหัวปลีที่อ่อนหน่อยนะฮะอย่าแก่มากแต่อย่าอ่อนจนเกินไป
ครับ หัวปลีที่อ่อนครับ ใช่ครับ
นะครับนี่เอามาหั่น
ครับ ครับ
พอดีคำนะ
ครับพอดี
ครับ
พอดีคำครับ ครับเสร็จแล้วนำมายำครับ
คราวนี้ เอายำแล้วครับ
ครับใส่ไก่ใส่หัวปลีใส่น้ำมะนาวครับ
ใส่ไก่ใส่หัวปลีไปเลยใส่น้ำมะนาวลงไป
ครับและใส่น้ำปลาครับ
น้ำปลา
ครับแล้วก็ใส่น้ำพริกเผา
พริก
อัน
ครับ
เผา
นี้ขาดไม่ได้คือน้ำพริกเผา
ครับ ครับ
ต้องเยอะด้วย
แล้วก็กะทิสดครับ
นี่ครับหัวกะทิสดๆเลย
ใช่ครับแล้วก็นี่มะพร้าวคั่วครับ
มะพร้าวคั่ว
ปั่นใหม่ๆครับ
ปั่นเป็นฝอย
ครับ ครับแล้วพริกขี้หนูครับ
พริกขี้หนู
เออ
แล้วก็เป็นมะม่วงเขียวเสวยซอยครับ
มะม่วงเขียวเสวย
ครับเป็นมะม่วงเปรี้ยวหน่อยครับ
ตามด้วย
หอมเจียวครับ
หอมเจียว
ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าวครับ
ครับ แล้วก็เป็นขิงซอยครับ แล้วก็เป็นหอมแดงครับ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ขิงซอยหรือว่า
ตะไคร้ซอย
เป็นตะไคร้ซอยครับ
ตะไคร้นะฮะตะไคร้ซอยนะครับไม่ใช่
ตะไคร้ซอยครับ
ครับเป็นตะไคร้ซอยครับ
ครับแล้วก็
ครับแล้วนี้เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ครับ
ครับ ก็
คลุกไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าน้ำตาลปี๊บมันจะละลายเข้า
ครับคลุกเรื่อยๆจน
โอ้สี
เนื้อกันเส
ครับ
มัน
ร็จสิ้นออกมาเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชม
ครับแล้วก็โรยหน้าด้วยใบสะระแหน่ครับ
ใบสะระแหน่
ครับ
ยำไก่บ้านหัวปลีครับ
ปลี
ที่ผมบอกว่ามันมีเคล็ดลับแล้วเอาไล่ไปทีละเรื่องก่อนนะหนึ่งเขาใช้ไก่บ้านมันมีเหตุผล
ครับ
ครับ
ที่ใช้ไก่บ้านทำไมไม่ใช้ไก่ธรรมดา
เพราะไก่บ้านเนี่ยเนื้อจะเหนียวครับแล้วก็ทาน
เนื้อเหนียว
อ๋อมายำไง
อร่อย ครับ
เวลาเอามาทำยำเนี่ยถ้าเกิดเนื้อมันยุ่ยๆนุ่มๆมันไม่อร่อย
มันก็ดูไม่น่ากิน
ครับ
มันไม่อร่อย
ใช่ครับ
ครับ
ข้อสำคัญเวลาเอาไก่มาไม่ใช่เอาไก่ไปต้มไปนึ่งอย่างเดียวแล้วจบเขาใส่เครื่องลงไปด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะเขาใส่
ครับ
ตะไคร้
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 ใบมะกรูด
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 โหระพา
ใบโหระพา
โหระพา
ใส่ตะไคร้
ครับใบมะกรูดแล้ว
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ก็ข่า
แล้วก็ข่าโหระพา
ค่ะ
ข่า
โหระพาเอามาไม่ทำไมไม่ใช่
ไม่เกี่ยว ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
โหระพาไม่ใส่กับพี่อ้อจะบอกทำไมเนี่ย
ไปเถียงกันข้างนอกเอาเป็นเอาใหม่ใส่
ผม พูดผมพูดมะกรูด
ตะไคร้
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 ข่า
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 ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดยัดลงไป
ใช่ครับ
ครับ
นึ่ง2 ชั่วโมง
ครับ
ครับ
2 ชั่วโมง
ใช้ไก่ประมาณ3 กิโลครับตัวใหญ่หน่อย
ใช้ไก่ตัวประมาณ3 กิโล
ครับ
ใหญ่ๆไปเลย
นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้พอนึ่งมาเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้
นึ่ง 2
ครับ
นี่ฮะนี่ 2
ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงนึ่งออกมาเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้เลย
นาน
คือลำพังแค่นึ่งนี่ก็น่าทานแล้วเพราะผิวเขาเหลืองแบบ
อุ้ยคุณแค่นี้เอามาฉีกกินก็อร่อยแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
จิ้มน้ำปลาหน่อยเดียว
ก็หรือไม่
อ๋อ เต้าเจี้ยว
แต่ไม่พอ
ไม่พอ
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 โอ้
เวลามาทำเมื่อกี้ท่านเห็นหมดแล้วท่านเห็นเครื่องยำหมดแล้วแต่ที่บอกว่ามันมีเคล็ดลับจริงเคล็ดลับก็คือว่า
คุณพระ ครับ
ท่านนึกภาพดีๆเวลาที่ท่านมีกี่คนใส่หอมเจียว
อ๋อเออใช่
ดูให้ดีก่อนนะฮะหนึ่งไอ้ตะไคร้นี่ต้องใส่อยู่แล้วไม่ใส่มันคงไม่ใช่ยำแต่ที่นี่เวลาเขาใส่ตะไคร้เขาหั่นจน
ครับ ซอยละเอียด
ยิบอ่ะยิบอ่ะ
ละเอียด ซอยแบบละเอียดยิบนะฮะมันจะได้กินได้เลย
ครับ
ครับ
นะครับต่อไปที่สำคัญสุดๆเลยที่เวลาทานแล้วยำอร่อยไม่อร่อยถ้าขาดไอ้นี้ไม่อร่อยแน่นอน
ครับ
นู่น
อะไรครับ
มะพร้าว
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว มันถึงที่คุณบอกแล้วกินคุณบอกเหมือนยำถั่วพลูยำถั่วนั่นละ
เออมันหอมหอมอ่ะมันหอม
นั่น
หอมและ
หอม
ละ
มัน
จะ
เวลากัดโดนแล้วจะ
อ๋
ใช่ไหม
มัน
มันจะมันมากๆนั่นคือความลับของมัน
ออันนี้
ครับ
ตามด้วยมะม่วง
มะม่วง
เขียวเสวย
เปรี้ยวหน่อยใช่ไหม
ครับจะต้องเปรี้ยวหน่อยครับ
เปรี้ยวๆเลย
ถ้าสมมติว่าถ้าต่างจังหวัดก็มะม่วงแก้วก็ได้เปรี้ยวนิดๆเนาะ
ได้
ได้ครับ
เพราะจะเขียวสวยจะมัน
แต่ว่าออกไปทางจนเงินไปสำหรับเราฝรั่งเศส
เออ
เราต้อง
อ๋อ
เขียวสวย
พี่ครับ
ปูรวยมาตลอดแล้วอยู่ๆไปใช้มะม่วงแก้ว
ทำไมคุณเป็นเงี้ย
ที่บ้านกินมาตั้งแต่เด็กแล้วมะม่วงแก้ว
โอ้เสียชื่อมาก
หลังๆมากินกิ่งนี่หายกินนี่หายหลังๆมาปวกกินยกต้นเลยครับผม
สมน้ำหน้าไปนะฮะนั่นคือทั้งหมดเลยนะฮะคราวนี้มาลองกันนะครับ
ครับยืนอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ฮะแล้วเขาเอา
กาบหัวปลี
ปี กราบหัวปีมาลองสวย
ครับหัวปลีครับ
รสชาติโดยปกติมันต้องเป็นอะไรนำนะ
สุดๆ
มันจะเป็น มันหน่อยครับจะเผ็ดเผ็ด
มัน
ผมว่าเปรี้ยว
มัน
ครับเผ็ด
มันนะ
ๆครับ
มัน
ผมว่ามันจะได้อารมณ์
เผ็ดแบบนิดๆครับ
หวานหวานหอมหอม
เป็นไงฮะ
ครับ
รสชาติเด็ดไหมฮะ
จะทานเป็น
เด็ดครับ
คุณอ้อ
กับข้าวได้ครับ
เบาๆครับผม
เออ มัน
มันครบหมดเลยผมไม่รู้ว่ามันหวานเปรี้ยวหรืออะไรแต่ว่ามันออกมาแบบกลมกล่อมแล้วเหมือนยำถั่วพูคุณผู้ชม
เด็ดไหม
ผมให้
หอมขึ้นเลย
คำนิยามว่ามันไม่ใช่แค่ยำ เพราะถ้ายำมันเปรี้ยวเค็มหวานจบแต่นี่มันมีมัน
ใช่ นี่มันด้วย
มันด้วย
มีหอม
เออ อืม
ไม่ใช่หอมเจียวอย่างเดียวนะหอมหอมกลิ่นหอมหอมไม่รู้หอมอะไรบ้าง
อืมอืม
คาดเดามาจากมะพร้าวคั่ว
ครับ
หอมเจียวนะครับแล้วก็หอมจาก
เขาถามพี่วัดเลยเนี่ยเขาถามพี่วัดเลย
หอมจากหอมอะไรนะหอมน้ำพริกเผาอีก
ครับหอมพริกเผาด้วยครับ
แล้วตัวหัวปลีทำงานสุดท้ายเลยความมันเวลากัดสุดท้ายพอรสชาติไปหมดแล้ว
และเดี๋ยวขออีกสักนิดหนึ่งฮะและยำนี้ใส่น้ำตาล
อร่อยมาก
ตะโนดน้ำตาลปี๊บมันแปลกมันหอม
ครับ ครับ ผมเลยเรียนท่านผู้ชมซ้ำอีกครั้งนะฮะว่าจริงๆแล้วความสำคัญมันคือน้ำพริกเผาเนี่ย
ฮะ
กับ มะพร้าวคั่วเนี่ยมันไม่มีที่ไหนเขาใส่กันพอที่นี่ใส่มาแล้วมันก็เลยทำให้รสชาติเนี่ย
อร่อย ครับ
ทั้งเปรี้ยวหวานมันครบถ้วนอยู่ในยำ
กลมกล่อมกลมกล่อม
แต่ว่าสำหรับผมกับโก้เนี่ยคงจะต้องใส่พริกขี้หนู
พริกนิดนึง
ลงไปอีกนิดหนึ่งแต่สำหรับคนทั่วๆไปขนาดนี้กำลังอร่อยแล้วกำลังอร่อยแล้วถ้าเราใส่อีกนิดนึงเนี่ย
ฮะ
คนเขาจะจับได้หรือเปล่าว่าเราไม่ได้มาจากปารีส <laughs> เราใส่พริกเยอะคนเขาจะจับเราได้หรือเปล่า
ที่ปารีสกินพริกไทยเยอะๆ
โอ้ยได้ยังได้อยู่
โทษครับแต่ว่าตอนยำคือหนังไก่เราไม่ใช้เลยใช่ไหม
ฮะ
หนังไก่บางท่านจะชอบทานหนังไก่ก็ใส่เข้าไปได้เหมือนกันครับ
ใส่ได้
ครับ
ใส่ทีหลังครับ
อ๋อมันไม่ได้ทำให้รสเปลี่ยนเยอะ
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ใส่แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ใส่กันเพราะว่ามัน
ไม่ครับ ครับ เพราะบางคนจะไม่ค่อยทานหนังไก่กันครับ
จะแหกออกไปมันจะแหกกฎออกไปหน่อยนึงนี่คือความอร่อยที่วันนี้สวนอาหารบางบัวจังหวัดปทุมธานีเอามาฝากกับท่านนะครับรับรองว่าสูตรนี้เด็ดจริงๆนะครับขอบคุณสวนอาหารบางบัวขอบคุณคุณธนิน
อร่อยอร่อย
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมเราโดยตลอด
ครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร้านเจียบเฮงหลีครับจังหวัดสมุทรสาครครับถ้าไปท่าสลอมไม่กินที่ร้านเฮียฮวดถือว่าผิดเลยทีเดียวครับ
ลดน้ำหนัก ผมบอกได้เลยครับนี่ครับว่าปลาลิ้นหมาเป็นอย่างนี้ครับ ข้าวต้มกับเนื้อปลาที่ถูกซุยและกลั้วกินไปด้วยกันอร่อยจริงๆครับเอ็นหอยผัดชาครับ ง่ายไหมเนี่ย
เป็นไงครับพี่ไต
สุด
รสชาติเข้มข้นมาก
ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่าแค่น้ำปลากับน้ำตาล ไม่ทำให้อร่อยขนาดนี้